สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆคนนะคะ มาพบมาพอกับสามพระเด็กคือเก่าจ้า บรรยากาศในสวนไผ่ค่ะวันนี้สามพระเด็กก็จะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ลงมาตัดหน่อไม้คือเก่าจ้านี่ค่ะ กอแรกแขกมันค่ะพี่น้องค่ะ มาดุนน้ำกันจ้า งามแม่งจัง หน่อไม้หายากแห้งเลยจ้ะ มันแห้งแล้งแห้ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ บ่ค่อยกรอบปานใด มันเหี่ยว มันแห้งแล้งจ้ะ มันบ่มีน้ำเลี้ยง หมด แมงบ่ค่อยหลายจ้ะ ปื๊ด กำลังเห็นจ้ะพี่น้องจ้า พี่จ้า <laughs> อุ้ย จนยาวแล้วค่ะ หาทางออกก่อนจ้ะ ถังงุ่มจนเอจ้ะ เนี่ยงามคัก ไปก่อน นี่ค่ะ มันเดียวจ้ะ ความเหี่ยว หน่อไม้บ่ได้ให้น้ำจ้ะ บ่มีน้ำแล้วจ้ะ น้ำเบิดแล้วค่ะ ตกเมื่อคืนก็บ่แห้งปานใด มีแต่ลม ตัดยากจ้ะ ตัดบ่ถืกทางก็ตัดยาก พี่จ้ะนอนนี่แบบใหญ่ นี่ค่ะ งามๆตันๆเลยจ้า ก้อนนี้ค่ะ ก้อนนี้ออกนอกออกแมงตลอดจ้ะแต่ว่ากะ พอได้หักอยู่ค่ะบ่หลายแต่ว่าเรื่อยๆค่ะ นี่ นอนที่เกิดแบบนี้ ตัดออกจ้ะ นี่ค่ะนอนหนึ่ง อุ้ย ปาดนี่จ้ะ งามแกงเสียเธอด้วยจ้ะรุ่นนี้ นี่ค่ะสูงๆพี่ แหนง เพิ่นสมอันนี้เอา แหนงมีจุดยาวจ้ะ ไผ่เลี้ยงหน่อยจ้ะ เลี้ยงคักจ้ะแต่ว่าก็ยังออกอยู่ ผลงานของมื้อนี้ค่ะ นอเนาะจ้ะมีแต่นองามๆค่ะ รอบนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่ค่ะพี่น้องหน่อไม้นาแล้งเนาะค่ะ ค่ะหลังจากที่สามพระเดชพาพี่พาน้องตัดหน่อไม้แล้วเนาะค่ะก็จะพามาเบิ่งผลงานค่ะ หน่อใหญ่ๆยาวๆค่ะก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะที่เขามารับชมใหม่ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวพระเดชค่ะคลิปหน้าขอมาพอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ ผ้าปอกหน่อไม้จ้ะหลังจากที่ตัดหน่อไม้มาแล้วค่ะ บรรยากาศพี่น้องจ้าอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา อากาศแบบว่า เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเนาะค่ะ เหมือนฝนจะตกเลยจ้า บอกหน่อไม้จ้า หน่อไม้ นี่ค่ะ งามๆจ้านี่ อากาศหลังฝนตก ร้อนอบอ้าวเหมือนเดิมค่ะ ตกบ่แห้งเนาะ ค่ะนอรุ่น เวลาฟานออกมามัน งามๆจะมันจะขาว แดดส่อง กับ หน่อนี่จะยาวจ้ะ อ่อนๆกัน ใจเบิ่งหน่อนี่จ้ะ เป็นหน่อที่สาวพอดีตัดออก มันบ่สมบูรณ์เนาะค่ะ มันแห้งแล้ง แมงกะเจาะ เหลือส่ำนี้ค่ะ หน่อนี่ หน่อเดียวแกงอิ่มเลยจ้ะ นี่ล่ะค่ะเนาะ อันนี้คือแหนง เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มค่ะมื้อนี้ อากาศหลังฝนตกก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ อากาศร้อนอบอ้าว มันตกบ่แฮง แหนงบ่ค่อยมีค่ะ เพราะว่าหน่อไม้บ่มีน้ำหดเนาะจ้ะ บ่ได้ให้น้ำหน่อไม้
โอ้ยตกไปอีกบ่เห็นแห้งบ่ได้มันจะตายเลยสิ มันถึงมองจังหวัดละ ตกไปถึงลูกนี้บ่ นี่อยู่หัน เดี๋ยวเที่ยงทางแล้วเดี๋ยว ไปขายมันห่อนมา นี่ก็อยู่มันต้องหา เอาสมมุติว่าฝนบ่ตกไปขาย ฝนตกอย่ามันลง มันต้องหกถึงแล้ว
สวยๆจ้า